สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาดูบ้านพร้อมที่ดินหนึ่งงานหกสิบตารางวานะฮะ อยู่บ้านร่องเผียวตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็บ้านหลังนี้ก็ มีเนื้อที่อยู่หนึ่งงานหกสิบตารางวา ด้านหน้าติดถนนสาธารณะอยู่ที่สิบเก้าเมตรนะฮะลูกค้า ด้านหน้านี่สิบเก้าเมตรเลย แล้วก็ด้านขวานี่มีความลึกอยู่ที่สามสิบหกเมตรนะฮะ ด้านหลังนี่กว้างไปอยู่ที่สิบ เจ็ดเมตร ส่วนด้านซ้ายก็มีความลึกไปอยู่ที่สามสิบเจ็ดเมตรเหมือนกันนะฮะ อยู่ติดถนน สาธารณะสองด้านนะฮะลูกค้าด้านหน้า ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะแปลงนี้ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะฮะว่า รูปแบบตัวบ้านจะเป็นแบบไหนนะฮะ ก็บ้านค่อนข้างจะจะเก่านะฮะลูกค้า ค่อนข้างเก่าละ มีคนอยู่ก่อน
นี่มันอุกในวัดมันนึงอันนี้มันจมเหี่ยวเลย
บ้านนี่แปลงได้กี่ปีละไอ้
โอ้ได้สามสิบปีได้แล้วครับผมครับ
อ๋อตัวบ้านนี่มีอายุประมาณสามสิบ
สามสิบเนี่ยครับ
กว่าปีได้แล้วนะฮะ มีกี่ห้องนอนเนี่ยไอ้
สามห้องนอนครับผม
มีสามห้องนอนนะฮะ
ครับ
ห้องขนาดประมาณสามคูณสามเมตรนะฮะลูกค้า
ครับผม ตามสบายนะครับพี่
มันมีใครอยู่บ้านนี่เลยครับเดียวนี่
ทุกปกติไอ้บ่าวอยู่ครับแล้วก็มันไปที่จีครับ
อ๋อ มีคนอยู่อยู่เนาะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นห้องเนาะมีห้อง
อันนี้ก็ห้องนอนหนึ่งห้องครับแต่เป็นจะไม่ใช่เป็นห้อง
ห้องเก็บของเนาะ
เจ้าของครับ อันนี้เป็นห้องครัวครับปกติเป็นห้องครัว
ครัวห้องน้ำนะฮะ ก็รูปแบบตัวบ้านโบราณนะฮะลูกค้า ด้านโครงสร้างด้านบนนี่จะได้ไม้เนาะไอ้เนาะ
ครับผมได้ไหมครับ แต่ข้างในนี่เป็นเล็กหมดเลยนะเนี่ย
อ่าข้างในนี่
บนบนฝ้านะครับเป็นเล็กหมดเลยครับ
ด้านที่ใช้ฝ้าเพดานนี่จะเป็นเหล็กนะฮะลูกค้า
ครับผม ครับผม
ก็รั้วรอบขอบชิดนะ
ครับผม ประมาณหนึ่งหนึ่งงาน หกสิบแปดหรือแปดสิบหกตารางวาเนี่ยครับผม
ครับผมงานหกสิบตารางวา
หกสิบนะครับประมาณ
อันนี้เป็นอย่างครับบ่อน้ำกะ
อันนี้ครับผมนี่บ่อน้ำแล้วก็อันนี้เป็น เป็นเก็บข้าวเก่าครับผม
ไปยุ่งเข้าแต่
นี่เป็นบ่อน้ำ
อันนี้ใช้ประโยชน์อยู่กับครับนี่
ใจเลยครับ
อันนี้บ่อน้ำนะอ๋อ
น้ำมีตลอดปีครับผมโคตรคนเดียว
นี่นะ
ผมโคตรกับไอ้เบานะกันนะ
เมื่อก่อนที่เขาบอกว่าเขาขุดเองนะฮะ
ต้นลิ้นจี่นี่ก็ให้ผลผลิต
ก็
ทุกปีครับนี่หวานหวาน ต้นลิ้นจี่
ตอนนี้จะเป็นยุงข้าวนะฮะยุงข้าว ก็ด้านหลังก็จะเป็นต้นลำไยนะลูกค้าต้นลำไย พื้นที่เหลือทำสวนได้นะฮะ เหลือทำสวนได้หรือว่า จะแบ่งด้านข้างเป็นสองแปลงนะฮะลูกค้า ก็ห่างจากถนนหลักเชียงรายถึงแค่หนึ่งร้อยเมตรเองฮะ แต่สภาพตัวบ้านนี่น่าจะ ทำใหม่นะฮะน่าจะทำใหม่ เพราะว่าบ้านนี่มีอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ
ครับ อันนี้ อย่างอกล่องเลยครับ แกอกล่อง แม่นผมคือหมด
อันนี้เป็นยุ้งข้าวนะฮะยุ้งข้าว
ตอนนี้มัน มันหมดอายุของมันนะ ไข่ของมัน นี่มันอยู่ในเพราะว่า ปีปีซืนมาผมอยู่นี่ มันปีแล้วนะฮะ น้ำท่วมถึงที่
ก็ด้านข้างนะฮะ ก็มีรั้วถาวรทั้งสี่ด้านเลยนะฮะลูกค้า ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะฮะ ก็เน้นพื้นที่นะฮะลูกค้าเน้นพื้นที่ ตัวบ้านนี้ต้องทุบทิ้งอย่างเดียวเลยนะฮะไปนี้ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ ฮะคลิปนี้ขอลาไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ